การเดลต้ายังเหลืออีกสองยังเหลืออีกหนึ่งลีเจนตอนนี้โดนสวนเสาๆอ่ะ
เฮ้ยจะเองเหลือเลเจนด์ เหลือเลเจนด์ สวยสาวสุด
โดน
โอ้
ยอด
โห และนี่แชมป์ในเกมที่
สุดยอด ใครกำลังมองหาร้านเติมเพชรราคาถูก เอฟ ดี แซด Shop ร้านเติมเพชรราคาถูกปลอดภัยไม่โกงไม่เกรียน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
จะเสียเวลาในการเข้าวงถ้าเกิดว่าวงมันมา
โอ้ตรงนี้สามตี้ครับสกลนครเจอเดลต้าเอ็ก
ควบสามเกาะ
สาวๆตัดให้ผมหน่อย
ในเกมที่แล้วนะที่เราเห็นกัน
ส่วนใหญ่จะเป็นวงระหว่างนี่แหละครับทางด้านของ
สาวๆนะผมนะสกลนครเนี่ยตอนนี้แปดสิบเก้าแต้มครับผมนะส่วนหมวยเนี่ยเก้า
กลางเลยฮะกลางแม่น้ำที่เป็นทางด้านของตัวกำแพงใช่ไหม
ใช่
ไวกับ
สิบห้าครับ
แล้วฮะ
หัวเนี่ย
ไวกับหัวเลยนะ
ก็ถือว่าไล่ห่างมาหกแต้มครับสำหรับสกลนครครับผม
เออเป็นที่ที่แหมถ้าวงไปบีบนี้เมื่อไหร่คือแบบหลายๆทีมนี่ต้องลุ้นเอาละนะ
อ่ะยังมีโอกาสยังมีโอกาสยังมีโอกาส
เนี่ยครับเลือกจุดตำแหน่งกันค่อนข้างเยอะเลยฮะ
ใช่แล้วนั่นเองครับผมแล้วลงมาตรงนี้ฮะเป็นแชมป์ในเกมที่สองนะ
นี่ครับสาวๆต้องให้สาวๆตัดให้เว้ยทุกคน ต้องให้สาวๆตัดให้ครับ
เดลต้าเอ็กครับผมกำลังจะปะทะกับทางด้านไอดีสิบนั่นเองฮะหรือว่าสกลนครครับ
ฟิกเซอร์ฮะดูมุมฮะ
สองเกมครับสองเกมคุณ
อืม
จี้กันติดๆนี่คือ
ผู้ชมครับ
โอ้โหที่หนึ่งที่สอง
เข้ารอบให้ได้นะครับ
เจอกันนะ
ของเกมเมื่อกี้นี่เลย
เกมที่สองในเกมที่สองเจอกันเองฮะ
ใช่ครับผมนี่ฮะที่ว่าอยู่กันใกล้มากครับผมแต่ว่าแหมฟาร์มใกล้ๆกันแบบนี้ฮะแต่ว่าต้องมีบวกนะต้นเกมแน่นอน
ฟาร์มกันที่
จัสเปอร์เจอซีจีจี
พอสมควรเลยครับเพราะว่าวิ่งไปก็จะได้ยินเสียงกันนะเปิดจุดกันได้ฮะ
ครับ จัสเปอร์ผมว่าน่าจะลงฝั่งทางด้านของอ่าใกล้ๆอ่ะใกล้ๆกันกับลงเรื่อยอ่ะฝั่งลงเรื่อยอ่ะ
แต่แล้วฮะทางด้านของ เซ็นทรัลที่พวกเขาอยู่เนี่ยก็มีของให้ฟาร์มกัน
อาจจะไม่ได้มูมาฝั่งนั้นนะ
ค่อนข้างที่จะหนาแน่นเลยทีเดียวนะเพราะว่ามีบ้านมี
ผมคิดว่าน่าจะเห็นซี จีจี ลงก่อนครับ
บ้านอะ
ใช่เป็นหมู่บ้านที่มี cover เยอะแต่ว่าตรงนี้ครับผมมียิงกันแล้วนะของบูมครับ
ส่วนนักบุญน่าจะถอนแล้วตรงนี้ครับ ฟรีดอมกับบูมฮะ
กับทางด้านของฟรีดอมนั่นเอง
โอ้โหเจออันดับสองด้วยฮะบูมน่าจะอยู่อันดับเจ็ดนะสำหรับตอนนี้ฮะ
โอ้ ใช่ฮะ ต้องมาลุ้นกันอีกทีฮะว่าเขาจะตีหนึ่งหกได้หรือเปล่าฮะ
นี่ครับอ๋อจัสเปอร์ข้ามมาจริงด้วยว่ะ
ทางด้านของจัสเปอร์นี่ครับผมโอ้โหแชมป์เกมแรกตะกี้เหมือนมียิงอะไร
เฮ้ยจัสเปอร์ข้ามมาจริงด้วยครับอย่างนี้น่าจะไล่ต้อนซี
ทักทายกันก่อนนะ
เพราะว่าเห็นมีคนวิ่งอยู่ไกลๆเหมือนกัน
จีเนี่ย ที่มาละ
นะ
โอ้โหนะ มุมตรงนี้นี่เหมือนเมื่อกี้ใช้มุมมองที่สามนะครับ
อืม
น่าจะสังเกตได้อยู่ครับว่ามีคนอยู่ฮะ
สาวๆช่วยๆสาวๆช่วยด้วย
นั่นเองครับโอ้โหตรงนี้ไกลน้ำนั่นเองครับ
เรานี่นี่ไง นี่ไงเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
มาเจอทางด้านของคัตเตอร์จากสกลนครนั่นเองอยู่แค่
เอาแล้วเอาแล้วเหวอ
กำแพงกั้นแค่นั้นเองไม่แน่ใจว่าฝั่งไหนจะเลือกจะอ้อมใครนะ
ห่างแค่เพียงเอื้อมมือครับ
คือเหมือน ดี เอ็กซ์ ของเราเนี่ย Delta X เนี่ยพยายามปิดล้อมอยู่ฮะ
อืมใช่แล้ว
ไม่ได้เล่นในบ้านนะแต่ว่าในในเรื่องของขอบขอบกำแพงกันอยู่ฮะ
อ่าใช่แล้วฮะแล้วมีทางด้านของไกนะเนี่ยเข้ามาชาร์จอย่างนี้เลยแต่กำแพงมันสูงไปนิดหนึ่งฮะ
โอ้ยพยายามโดดยิงครับ
แกมั่นใจว่าเหมือนจะยิงโดนนะแต่ว่าเหลี่ยมมันโดดแล้วมันไม่สุดระยะเท่าไหร่อะ
เออ
นี่เอาคืนเหมือนกัน
ใช่ครับผมกระโดดยิงตรงนี้ยังไงมันก็ติดกำแพงอยู่อะแล้วไม่มีใครกล้าเสี่ยงที่จะเข้ามาชาร์จเดอร์ตรงนี้ด้วยครับผม
เอาคืนเหมือนกันโอ้แต่ตรงนี้มีสองคนนะ แต่ตรงนี้มีสองคนครับ
ดูปืนนะช่วงต้นหมดเลยฮะ
อืม
พี เก้าสิบ เอ็ม พี สี่สิบ อย่างเงี้ย
นี่คือฮะดูฮะหมวกไม่มีแล้วก่อนหนึ่งนี่คือตัวบางๆเลยนะสำหรับไกลนะ
ต่อตัวได้ไหมต่อตัวได้ไหม
เออเออไม่แน่
เฮ้ยเอาจริงด้วยเฮ้ยเฮ้ยจริงด้วยจริงด้วยเออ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 เอาเอาแล้วน้องเราเข้าเลยครับ
อ้าวอ้าวมีต่อกันด้วยครับผมแล้วโดนยิงอย่างนี้เป็นดัตเตอร์ครับผมยิงน็อกไปก่อนนะ โอ้ไกลนะบอกเลยว่าไม่น่ากระโดดขึ้นไปเลยตะกี้
เข้าเลยครับอย่างนี้เข้าเลยครับโอ้แต่ชุบได้นะ
มาแล้วสาวๆตอนนี้ล้อมจับแล้วฮะ
โอ้แล้วหมวยครับได้ลูกเจี๊ยบครับเฟิร์สบัต
โอ้โหเรียบร้อยผมเฟิร์สบัตรจากหมวยไปฮะ
ได้มาปั่นจัดเก็บมาตรงนี้มาใหม่สอยไกลนะเพิ่มมาอีกหนึ่งนะแล้วซ้ำตรงนี้ต่อทันทีสาวๆแต่ว่าด้านหลังตรงนี้ปั่นจัดเองก็น็อกดาวน์เหมือนกันเดลต้ายังเหลืออีกสองยังเหลืออีกหนึ่งรีเจนตอนนี้โดนสวนสาวๆว่าไง
เฮ้ยได้นะเนี่ยได้นะเนี่ย ได้นะเนี่ยสาวสาว สาวสาว เฮ้ย เฮ้ยจะได้เหลืองเลเจนด์เหลืองเลเจนด์ สวยสาวสาวสุดยอด
โดนโอ้โห และนี่ฮะแชมป์ในเกมที่สองนะจบเป็นอันดับที่สิบสองในเกมที่สามนี้ไปฮะ
สุดยอด สุดยอดสุดยอด
ไม่ต้องเหวอกันนะ
โอ้โหโดนทีมหญิงล้วนเก็บไปฮะ
สวยอย่างนี้มีโอกาส เดลต้าเอ็กไม่มีสักแต้มครับเกมนี้เดลต้าเอ็กไม่มีสักแต้มครับ
เธอเอาจริงนะเดลต้าเอ็กจบอันดับสิบสองอะโอ้คนละคนละทิศทางเลยอะเกมที่แล้วอะ
คือแบบมัน มันพลิกแบบ
ห่างกันยี่สิบห้าแต้มห่างกันยี่สิบห้าแต้มครับ
สุดๆนะฮะ
เอาคืนกันบ้างแล้วมุมตรงนี้หอคอยอะ
ผม อย่างนี้มีโอกาสอย่างนี้มีโอกาสครับผม
ขึ้นไปซ้อนกันนะทางด้านของลูกเจี๊ยบถึงสองคนเลยอะ
โอเคโอเค
อืมใช่แล้วฮะลูกเจี๊ยบอยู่ตรงนี้ฮะ
โอเคครับแต้มห่างไม่เยอะสวยแล้วสวยแล้วสุดยอด
แล้วบวกเรื่องฟรีดอมมาแล้วตัดมาทางด้านนี้อิลูมิเนตครับผมกับฟอร์ทีมฮะ
เอาแล้วครับเกมนี้ครับได้ลุ้นฮะได้ลุ้นฮะ
โอ้โหเรียกว่าสองทีมนี้นี่
โอ้โหเซอร์ไพรส์ไปล่ะ
อิลูมิเนตนี่บอกเลยว่าเล่นแบบสบายๆฟรีสไตล์ได้เลยนะ
เซอร์ไพรส์ไปล่ะ
อาจปีจริงๆอ่ะสี่เกม
สวยสวย
ใช่ครับผม
ผมว่าเขาอาจเต็มที่ฮะ
โอ้โหสกลนครเก็บสี่ไม่เสียใครครับ
เออตอนนี้คือ เล่นเล่นเอามันแล้วนะ
สุดยอด
ไม่น่าจะเอาอันดับซะเท่าไหร่นะเพราะว่าแน่นอนว่าเขาติดอยู่แล้วฮะ
โอ้โห
แล้วเหมือนแกจะตามคนที่อยู่หัวตาราง
จบแล้วไกลนะ
อืม
เอฟ ดับเบิลยู โฟร์ Team ฮะ
ใช่แล้วนั่นเองครับผม
ครับลุ้นกันต่อไปฮะคุณผู้ชม
กำลังดูดูกันอยู่ตอนนี้อิลูมิเนตเหมือนว่าจะกระจายกำลังกันไปแต่ว่ามียิงไปแล้วฮะตอนนี้มือตบล่วงไปฮะโอ้
อุ้ยลูมิเนตครับ
โอเคทักทายฮะโอเคไหม
โห โอเคไหมล่ะฮะตรงนี้แต่ว่าไกวอลมาก่อนแล้วโฟเกสยิงสวนกลับไปฮะตอนนี้ฟอร์ทีมมันกลับมา regroup กันแล้วฮะโอ้ไกวอลยิงกันบอลเลยด้านข้างก็มีแล้วล่วงคาหน้าต่างไห้มโฟเกสนะผมโจนาสาดเข้าไปเรื่อยๆฮะหลบกระสุนหลังกำแพงตรงนี้ก่อนนะ
ลูกี้ไก่นะผม เอาแล วเอาแล้วครับฟอร์ทีม
มือตบลุกขึ้นมาก็ตบต่อทันทีเลยฮะได้มาหนึ่งคิวเหมือนกันนะถือว่าเก็บไปได้สองแล้วด้วยฮะตอนนี้ตัวที่สามมีทานน่าจะคนสุดท้ายแล้วด้วยฮะ
โอ้ผมว่าไม่น่ารอดหรือเปล่าเนี่ย
โอ้โหเนี่ยเข้ามาซ้ำกันอย่างนี้เลยครับผมบอกเลยว่าเยอะจริงๆนะตรงนี้แล้วโอเควิ่งหนีไปอย่างนั้นบอกเลยว่าตอนนี้ไม่ค่อยจะโอเคนะครับผมจบเป็นอันดับที่สิบเอ็ดไปฮะ
ไม่น่ารอดเลยครับมาเลยครับฟอร์มที่แท้จริงของอิลูมิเนตครับ มาแล้วล่าเรียบร้อยครับ สวย
ให้เร็วเลยฮะอิลูมิเนตนะครับเดินไล่ล่าฮะเหมือนตัวเองเป็น hunter เลยนะ
สวยครับสวยแล้วสวยแล้วสวยแล้ว ไม่เสียใครครับอิลูมิเนตสุดยอดละ
เออเรียกว่าคือแหมตามล่าสุดๆนะ
อิลูมิเนตเหมือนมาแจก
โอ้ได้
โอ้
นี่ครับมาแล้วมาแล้ว
มาเก็บคิวฮะถือว่า
มาแล้วอาจจะแบบเล่นชิวๆไง
ตอนยิงบ่อยตรงนี้
ใช่แล้วฮะคืออิลูมิเนตนี่บอกเลยว่าสองเกมแรกนี่เฮ้ยเอามัน
ครับผมนี่ครับ โอ้เอาว่ะ เอาเรื่องเอาเรื่อง
โหแห้งนะ
เออ
แห้งนะเพราะว่าตัวเองก็ถือว่าใจกล้าฮะเน้น trade อยู่แล้วด้วยฮะ
ใช่ฮะ
เจอสาวเขินเล่นไม่ออกเลย
ถือว่าไม่เสียใครไปเลยเก็บได้เพิ่มมาอีกหนึ่งตี้ฮะ
เจอสาวสวยเข้าไป
ตอนนี้เหลือสิบทีมฮะ
เฮ้ยเราพี่เอ็กซ์ครับ
อืมนี่ฮะแล้วบูมอีสปอร์ตตรงนี้ฮะ
พี่เอ็กซ์ครับผมเอ้ยพี่วิวสิพี่วิว
เก่งนะได้ยินเก่งๆทางด้านของเกตบูฮะ
เอ๊เสียงอะไรนะ
เฮ้ยเมื่อกี้ ซี จี ได้นี่ครับแบ็คชิป
ดาวฮะจังหวะออฟซีนมันน่าจะเป็นเสียงจังหวะเมื่อกี้แหละฮะ
สวยเก็บเก็ตบูครับ
ใช่ครับผมโอ้โหแล้วล้อมไว้อย่างนี้เลยฮะแล้วโอ้ด้านหน้าหมอเห็ดครับโดนไปฮะเจ็บเจ็บแล้วเรียบร้อยครับน็อกลงไปตรงนี้โอเมก้าต้องรีบถอยกลับทันทีฮะ
อ๋อแล้วอย่างนี้อย่างนี้เรียบร้อยครับโอ๊ตนะครับ เฮ้ย
ดูอะดูสโคปอะ
โอ้โหเลสอช็อตพรีเมียมมาตรงนี้
ทีมตารางคะแนนตอนนี้ดูเหมือนจะพลาดนะตอนเนี้ย
เอาเรื่องฮะ
ทีมหัวตารางครับดูเหมือนจะเริ่มค่อยๆกันพลาดแล้วฮะ
เลดดอทระยะนี้ โดนด้วยฮะทางด้านของวิวฮะ
ใช่ครับผม
บูมวิวบูมวิวตรงนี้ไอวอลด้านหน้าพี
เอาเลยครับโอ้โห
เก้าสิบนะ
วิวนี่คือแกฟอร์มดีทุกเกมเลยนะ
มาฮะวิวฮะ ยังไงฮะจะเข้าชาร์จบุกเดี่ยวเลยหรือเปล่าฮะนี่
ทุกเกมทุกรอบครับ
เรดิโอวิ่งหนีก่อนนะตั้งหลักก่อนนะ
แล้วนี่ครับโอ๊ตนาครับผมนะได้มา
ใช่ฮะตอนนี้ขอหา position อื่นก่อนฮะวิวบอกฮะ
วงกำลังจะบีบเข้ามาหลายๆสิ่งตรงนี้ฮะก็แน่นอนนะ
อ่ามอนิเตอร์ครับ ซี จีจีจี
โอ้โหต้องดูว่าจะบีบไปที่สามเกาะเช่นเคยหรือเปล่าวะตลอดทั้งสามเกมฮะ
นะครับมอนิเตอร์ฮะ ผมอยากเห็นกับจัสเปอร์ฮะ
ไม่แน่เหมือนกันนะผมแล้วดูภาพมุมสูงตรงนี้ฮะ
จับภาพให้ผมหน่อยครับ สกลนครสู้ๆครับ
บอกเลยว่าดูดิฮะคือเขาแหม
โอ้โห กระจัดกระจาย
กระจัดกระจายกันหายพอสมควรแล้วแต่ละทีมเนี่ย
พยายามล้อมนะ พยายามแบบล้อมครับ
ให้หนึ่งคนเนี่ยแยกกันไปคนละทิศคนละทางเลยด้วยนะฮะ
น่าจะมาช่วยกันทันอยู่ก็น่าจะคนละมุมแหล้ว
สาม บิวเล่นดีใช่เล่นดีมาก
อืมใช่แล้ว
ที่เหลือนี้แยกไปไกลมีโอกาสน็อกก็โดนซ้ำได้ทันทีเลยฮะ
แต่สามคนนะครับนี่ครับเหมือนเห็นครับ
อ่าใช่แล้วนั่นเองครับผมโอ้โหแล้วคืออยู่ตรงนี้นี่มันเป็นไม่ใช่ขอบวงนะนี่มันขอบ map เลย
ขอบ map เลยฮะ
คือถ้าลงไปนี้ก็เป็นมหาสมุทรแปซิฟิกแล้วนะ
เออ
คอสโรดหรือเปล่าฮะ
เดี๋ยววงจะมาแล้วด้วยแหละวงจะมาแล้วด้วยแหละ
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ย
เอาให้กว้างที่สุดนะแต่ว่าใครจะว่ายน้ำไปมุมนั้นก็คงติด
น่าจะโดนวงกันทั้งคู่ครับ
map แล้วฮะ
ใช่ฮะมันก็ก็จะเกินไปนะ
ซี จี ยังไม่ตายครับน่าจะได้คิวหนึ่งนะไม่แน่ใจว่าได้
โมโมจากฟรีดอมฮะ
ใช่ครับผมฟรีดอมเสียไปคนหนึ่งนะเป็นหัวเห็ดครับผมตอนนี้
คิวหรือเปล่า ไม่แน่ใจว่าได้คิวหรือได้น็อกครับ
โดนเลนดอทสังหารไปตรงนั้นแหละฮะ
แต่น็อกคือน็อกแน่ๆแต่ไม่รู้ได้คิวหรือเปล่านะสำหรับแบ็กชิปครับแบ็กชิปก็เล่นดีมากแบ็กชิปเล่นดีมากครับ
อืมนี่ฮะด้านของเคโอจีนี่ก็ตอนนี้ยัง สถานการณ์ยังสงบอยู่นะ ยังไม่ได้ฆ่าใครทั้งนั้นและยังไม่เสียใคร
ผมที เอ็น ทีครับผม
โอ
ไปด้วยครับผมตร้งนี้
คนละทิศทางฮะ
นี่ครับ
โอ้โห
กับเกมหนึ่งและเกมสองเกมที่สามที่วงเนี่ย
นี่ครับจะเจอกับหมวยครับจะเจอกับหมวยนะ ตอนนี้ได้หนึ่ง
ค่อนข้าง
ขึ้นสูงเหลือเกิน
คิว
เดาใจได้ยากนะคนที่โดดอยู่ตรงกลางก็ถือว่า
นะผมนะได้หนึ่งคิวจากแบ็กชิปครับสำหรับ CGG ของเราครับแจ็คเปอร์เหลือสามคนนะ
ยังโชคดีอยู่ฮะหลายๆตี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นตี้ที่ห้า
แจ็คเปอร์เหลือสามคนสวย
ตี้ที่อยู่ใกล้ๆกันตี้หมายเลขสิบเอ็ดเนี่ยก็พยายามขยับเข้ามาใกล้ๆอยู่แล้วฮะ
เริ่มเริ่มผมเริ่มโล่งใจตอนเนี้ย
ใช่แล้วนั่นเองครับผมคือประโยชน์ของการลงตรงกลางคือไม่ต้อง
เพราะว่า อีกทีมตายไปแล้วเดลต้าเอ็กอะ
move ไปไหนไกล
แต้มมันเริ่มแบบรู้สึกว่าใกล้กันใกล้กันหน่อยอะ
มันก็ไม่พ้นตรงกลางเท่าไหร่นะฮะ
เออ
position ได้ง่ายครับผมแล้วตอนนี้ปุ๊กครับพยายามจะซุ่มอยู่ฮะแต่มาทางด้านของอิลูมิเนตครับ
เดลต้าเอ็กอยากเป็นคนดูโอเคครับ แหม
มิเนตเจอกับหมายเลขสิบเอ็ดฮะ
เอาแล้วยังไงฮะลูก
เจี๊ยบฮะ
ลูกเจี๊ยบอยู่ข้างหน้ากันสามตัวอย่างนี้ฮะ
โอ้ งัดยับยับเลยนะเริ่มเริ่มเอาฟอร์มแบบเดิมกลับมาแล้วอะ
รอจิกอยู่แล้วฮะ
เออ
เริ่มวิ่งงัดวิ่งงัดหน่อยโดมิเนตอะ
บอกเลยว่าถ้าอิลูมิเนตตายเพราะตี้นี้นะโอ้โหบอกเลยว่าลูกเจี๊ยบนี่กลายเป็นไก่ชนทันทีฮะ
โอ้โหไก่สยามอะ
นี่ครับได้เวลาแก้แค้นหรือเปล่าได้เวลาแก้แค้นหรือเปล่า
เออไก่สยามนะ วิ่งมาแล้ว ยังไงอะหลบอยู่หลังต้นไม้นี้หลบได้ไม่นานนะผมว่า
ชอบพี่มอสมากน่ารักน่ารักน่ารัก
วิกสโคปรู้แล้วครับน่าจะรู้ตำแหน่งอยู่แล้วว่าลูฟี่น่าจะไม่ได้ไปไหนไกลสักเท่าไหร่ฮะหรือว่าจะ
นะผม
อืม
เป็นอีธานดีฮะ
โอ้สกลนครครับข้างหลังนู่นครับ
ก็ไม่แน่เหมือนกันนะผมจะดูทางด้านบนนะฮะ
มาแล้วจ้า
มาแล้ว
มา
สาวๆมาแล้ว
รู้ด้วย ด้านนี้ อาจจะมีเหตุการณ์รักสามเศร้าเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ก็ได้นะ
เฮ้ย นี่ครับ เปิดยิงครับแล้วนี่ครับหลังเข้า
โอ้โหเอ้า
มาหลังฮะหลังหลัง
โอ้ตาเต๋
นี่ไงล่ะฮะโอ้สกลนครมาแล้วว่าเหวอผมยิงไปคู่ต่อสู้นี่เหวอสุดๆนะ
อตาเต๋อ เฮ้ย เฮ้ย
ไม่ต้องตะล่อมไปแบบเงียบๆฮะ
โอ้โห
เอาเรื่องสาวๆมาเลยครับ
ระยะตรงนี้ฮะเอ็มหกสิบ ฮะสองกระบอกตั้งป้อมยิงเลยฮะ
เราตรงนี้มีประเด็นครับผมโจนะครับ
เท่านั้นนะผมโอ้โหและลูมิเน่เข้ามาชาร์จลูกเจี๊ยบแล้วฮะเรามี
ระเบิดฮะ
เอ้ย
ล่วงไปหนึ่งดีเซลตายไปฮะ
อย่างนี้สกลนครอ่ะสามารถมาชาร์จต่อได้เลยนะ
โอ้โหล็อกได้อยู่หรือเปล่าเหลืออีกคนหนึ่งฮะ
โอ้ตอนนี้คือออินขึ้นมาแล้วฮะไม่น่ารอดแล้วเรียบร้อยครับผมเก็บคนสุดท้ายไปได้ลูมิเน่กลายเป็น
เออเป็นมือที่สามได้แล้วเรียบร้อยครับลูกเจี๊ยบ
kill leader ตอนนี้ไปฮะ
เอาแล
โอ้ชาร์จด้าน้ล่างได้สวยยังไม่พอครับระเบิดตรงนี้ด้านบนที่ไปโดนนำชัยอีกต่างหากฮะ
วเจ็ดคิวแล้วเจ็ดคิวครับสุดยอดครับอิลูมิเนตครับนี่แหละฟอร์มเดิม นี่แหละครับอิลูมิเนตของจริงครับ
โอ้ บอกเลยว่าโหดจัดๆเลยฮะนี่ตอน
ชาร์จสาม
ไปนะ
นี้เจ็ดคิวแล้วนะ
ครับผมนะสามคนชาร์จได้ครับ
สายได้อยู่แล้วฮะเกมนี้ไม่เอาอันดับฮะเอาแต่คิวฮะ
อืม
เออแต่คิว
ตอนนี้เริ่มหิวคะแนนคิวขึ้นมาแล้วฮะ
เป็นมือตบหรือเปล่าวะที่น่าจะโดนยิงจากทางจากทางด้านหลังนะ
สกลนครอยู่ไม่ไกลฮะ อ่าใช่แล้วเป็นทางด้านของสกลนครยิง
โอ้โห
นะครับผม
เล็งเล็งผู้หญิงเหมือนกันด้วย
นี่ครับแจสเปอร์ครับ
คือชุดเดียวอะ ล่วงเลยนะ
โอ้โหยืนตรงนั้นน่าจะไม่ค่อยมีเกาะด้วยครับเป็นตัว support อยู่แล้วอะ
สกลนครกับดีเอ็กซ์ผมว่าเล่นดีครับเล่นดีเฮ้ย ดีเอ็กซ์
คือ support
จบแล้วนะ
ไกลเกินไปอะยังไม่ทันได้เช็คหลังให้ดีๆนะ
สนใจเติมเพชรต้องทำไงครับทักสปอนเซอร์ผมไปได้เลยครับ
ก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจะกล้ายิงกับมุมตรงนั้นเลยอะเพราะว่า
เอฟดี แซด Shop ครับผม
ถ้ายิงไม่ตายจบเป็นชุดเดียวเนี่ย
ผมไม่ได้รับเติมเองนะสปอนเซอร์ผมรับครับ
มีสิทธิ์ที่จะ
อ่า
เหมือนโดนดักได้แล้วนะ
ใช่ครับผมคือเปิดตำแหน่งเลยนะครับผม
อุสไนท์มานะฮะ
นี่ฮะทางด้านของทาเกอร์ครับ
วิวโดนเก็บเฉย
ไป เอ ดับเบิลยู เอ็ม ซะด้วยฮะ
นี่ครับเอาแล้วหนีไม่พ้นนักบุญว่ะ
นักทางด้านของอ่านักบุญนี่ก็
เออ
ยังเงียบๆอยู่นะสองทีมนะตอนนี้
หลายรอบนะหลายรอบนะเราอะหลาย
เกมนี้ไป
แต่ว่า
รอบนะ
เรื่อยๆ
แต่ว่าผมว่าไม่น่าจะเงียบได้นานแล้วแหละ
ตัวบ้านเขียวน่าจะเล่นได้ครับ
แต่วงสุดท้ายก็ยังมากินที่น้ำอยู่นะ
CGGG บ้านเขียวน่าจะเข้าได้อยู่ครับผมนะน่าจะเข้าได้อยู่เพราะว่า
ใช่ครับผมสงสัยกระหาย
น่าจะกระหายอะ
เนี่ยฮะหมวยแกมูไปละ
กระหายอย่างนี้ต้อง
อย่างนี้รอรับนักบุญ
ยิงได้เลยครับผมชิวๆ
โอ้โห
อาจจะรอรับนักบุญได้แล้วยิงครับเราอุ้ยนักบุญรันน็อกครับ
ฮะ หลังจากที่ผสมวุ้น ไซส์ เอ็กซ์แอล ครับผมมีสองรสชาตินะองุ่นเคียวโฮและไลม์ฮันนี่นั่นเองฮะ
โอ้โหแล้วรันโดนเก็บครับ
แต่ดูสดชื่นนะ เล่นเกมไปก็สายตาไม่ล้าด้วยฮะ
เอาแล้ว
ใช่แล้วครับผมนี่ฮะทางด้านของคุณนะโอ้โหขึ้นรถมาอย่างนี้บอกเลยว่าสีล้นนี่แสบสันจริงๆฮะ
รันครับเสียไปตัวก่อนครับ ชาร์จแน่
ใส่หมวกอย่างนักแข่งนะ
เออโอ้โหแล้วขับเข้ามาตรงนี้เลยอะนี่
ๆโอ้ไปนู่นละไปนู่นละ
ยืนปุ๊บสีตดทันทีฮะ
อ่ะโอเคครับไม่เป็นไรเหลือสามคน
อืมแหมสีนี่ค่อนข้างจะ
เหลือสามคนได้อยู่ได้อยู่
ลอกไวอยู่นะ
เกมนี้เกมสาม
ใช่ฮะ
ลงปุ๊บนี่สีลอกเลยทันที
ครับเกมนี้เกมสาม
limited นะ สีนี้ฮะ
ใช่ครับผม เนี่ยตอนนี้ซี
โอเคครับเหลือสามคนครับ
ดี จี ครับผม เหลืออยู่สามคนนะนะเสียลั่นไปหนึ่งอ่ะ
เสียรันไปเมื่อกี้ครับให้นักบุญ
แบ็กชิปแบ็กชิปฮะ เสียรันไปตรงนี้ก็ต้องเล่นใจเย็นๆหน่อยครับ เพราะว่าในเรื่องของจำนวนคนเนี่ยที่น้อยกว่า
อืม
อาจจะต้องวิ่งแล้วเนี่ย เช็คที่หลังไปก่อน
ใช่ครับผมคือต้องเล่นอย่างระมัดระวังมากขึ้นนะตอนนี้ครับ
ด้านหน้าฮะ
เก้าทีม
Illuminate
สามสิบเอ็ดคนนะ
อันดับเหลือเท่ากันด้วยนะถือว่าแบ่งกันคิวอย่างสวยงามนะสำหรับที่
พี่ซันรถภาพเอ้าพี่ซันขอโทษพี่ซันขอโทษ
เออ
นี้เจ็ด
ปกติพี่ซันจะย้ายจอพี่ซันมาตรงนี้ครับพี่ซันขอโทษครับ
เจ็ดไปถึงเจ็ดคิวด้วยกันนะแบ่งกันไปคนละสองฮะ
ใช่ครับคนละสองคนละหนึ่งว่ากันไปนะตอนนี้อิลูมิเนต
โอ้พี่ซันขอโทษเลยปกติพี่ซันจะย้ายจอมาตรงนี้ไง
โอ้โหแล้วยิงกดลงไปอย่างนี้
ขอโทษขอโทษครับ
ซี ดี จี
เออไม่มีใครทักเลยขอโทษครับ
บอกเลยว่าต้องมีเสียวๆบ้างฮะ
Holoscope ฮะเมื่อกี้
แล้วเราก็นั่งดูตั้งนานปกติพี่ซันจะเอาจอไว้ตรงนี้ไง
พอปุ๊บใส่ทันทีโอ้โหของแต่งเพียบเลยฮะ
ของครับผมบอกเลยว่าอิ่มเลยทีเดียวฮะ
ขอโทษครับขอโทษครับ
ได้มาอย่างนี้ฮะเนี่ยพยายามยิงตอดๆไปก่อนนะ มีโดนบ้างหรือเปล่าวะเนี่ยตะกี้
ตำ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 อย่างเดียวเลยฮะ
เอาละฮะจะยังไงฮะ
แกใช้ร้อยนัดด้วย
โอ้โหเป็นปืนที่ drop เฉพาะใน AirDrop นะ
ใช่ฮะเป็นปืนที่ไม่ค่อยเก็บกันแหละ
เออ
ง่ายๆฮะแต่ว่าเก็บมาก็ลองเล่นหน่อย
ใช่ครับผม คือเป็นปืนที่ลูกดกมากๆนะ
ลูกดกเลยนะ
ใช่ครับผมดกที่ เอ็มหกสิบ
ลูกเยอะลูกเยอะ
อีกฮะบอกเลย
ดูฮะถ่ายสาดได้เรื่อยๆแต่ว่ากระสุนเองก็ต้อง
คือก็ต้องฟาร์มมาเยอะหน่อย
ใช่ฮะก็ต้อง
พี่รันดาวเก่ง
นะครับผม
มีแล้วก็ดูฮะ
โอ
นี่ฮะเออ้คือเขาเอา
skill ดีกว่า
ยแล้วเจออิลูมิเนตครับผม
skill นี้มาเนี่ยก็แน่นอนเล่นปืนแบบนี้ก็เข้ากันอยู่แล้วฮะ
เป็นคนที่เน้นในเรื่องของสเปรย์หรือว่าคอย prefire ไปก่อนอยู่แล้วด้วยฮะการยิง
อ่า
พี่ชื่ออะไรพี่ชื่อซังครับสวัสดีครับผมนะสวัสดี
กดดันนะใช้จังหวะ snipe แบบนี้นะฮะ
ใช่
ครับ
peek ไปเรื่อยๆ
ครับผม
peek ไปยิงเรื่อยๆฮะ
ใช่แล้วนั่นเองครับผมตอนนี้คือเหมือนเขาเล่นในตำแหน่ง
นะสู้ๆครับสู้ๆสามคนสามคน
attacker นะ
อ่า
คอยยิงกดไปเรื่อยๆอยู่ฮะแต่ว่ายังไม่มีทีท่าที่จะเข้าไปชาร์จนะของซี
เราให้เปิดเอ็กเก็บนักที
ดี จีนะ
เอส น่าจะล้มได้ครับไม่ใช่เก็บนะน่าจะล้มได้ครับ
โอ้ยแล้วทางด้านของบูมครับขับมาอย่างนี้นี่ผ่านกี่ตี้ก็ไม่รู้นะนี่
โอ้บูมบูมครับอย่างนี้เจออิ
แล้วเหมือนว่า
เอาแล้วสีเริ่ม
ลูมิเนตหรือเปล่าเนี่ย
เอาแล้วเอาแล
หลุดยางเริ่มแตกไม่ให้หมด
โอ้ยโอ้ยเอารถ
้วแล้ว
สุดท้ายลงจอดนะ
พังครับ
ไฟลุกแล้วตอนนี้เหมือนว่าจะโดนทางด้านของสกลนครยิงกดไปนี่แล้วโดรนมาเปิดตรงตำแหน่งตรงนี้พอดีด้วยฮะ
นี่ครับปุ๊กโดนครับเอาแล้วครับ
ล้มสองแล้วฮะบูมฮะ
เอาแล้วครับบูมมีสปอร์ตครับโอ้
ไปเรื่อยๆทางด้านของ เค โอจี
ย double kill ครับ
ครับ ผมบอกเลยว่าตำแหน่งตรงนี้ดีสุดๆนะ
อดนะแล้วก็ปุ๊กฮะตายทั้งคู่แล้วฮะ
เหลือคนเดียวหรือเปล่าครับสำหรับบูมมีสปอร์ตครับ
นี่เดี๋ยวต้องดูทีท่าของ Expansion ก่อนนะยังอยู่หรือเปล่าอะ
ใช่แล้วนั่นเองครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะต้องดูใน map ใหญ่นะแล้วมีการเรียก Airdrop แบบ
บูมเหลือคนเดียวหรือเปล่าคุณผู้ชม
เทียมด้วยใช่เป็น airdrop เทียมนะโอ้ย
โอ้โห แต่ว่าไม่ใช่ตำแหน่งของแก
เออ
บูมเหลือคน
จะไม
อา
่
เดียวครับผมตอนนี้ครับ
จจะแบบเปลี่ยนปืนให้เพื่อนนะอะไรอย่างนี้
ใช่ครับน่าจะเรียกเพื่อนมาเก็บแหละ
อืม
ไอสัญลักษณ์นั้นก่อนนะว่ามีปืนอยู่ตรงนี้ฮะ
บูมนี่อยู่ตรงไหนอะ
ใช่แล้วนั่นเอง
แต่ว่าวงฮะกับจำนวนทีมนี่ไม่น้อยเลยฮะ
เออแล้วทางด้านของบูมเอ็กนี่แหมไม่แน่ใจว่า
โอ้นู่นครับลานสกี
เขาชอบในการสูดดมหมอกหรือยังไงนะปอด
อยู่ลานสกีครับวันนี้ดูแกแยกเล่นไหม
แกมีปอดนะ
มีปอดที่แข็งแรง
ดูแกแยกเล่นแบบสามหนึ่งสามหนึ่งตลอดเลยนะบูมวันเนี้ย
ใช่ฮะมีปอดแล้วก็มีปอด ด้วย อยู่ได้ยาวๆฮะกับอากาศแบบที่ถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะ
เออ น่าจะแบบเอาแบบเน้นอันดับหรือเปล่า
ใช่ไม่ค่อยดีสุดๆนะตรงนี้ทางด้านของทีมบวยครับผมอยู่บนพื้นที่
น่าจะเน้นอันดับหรือเปล่าครับ
high ground แบบนี้ยิงกดได้สบายๆแน่นอนนะ
ใช่ฮะแต่ว่าพื้นที่ที่ตัวเองอยู่เนี่ยก็ไม่ได้ยืนอยู่ได้นานนะหมอกที่กำลังจะบีบเข้ามายังไงก็ต้องย้ายฮะ
อ่า ใช่ครับผมแต่ว่าก่อนย้ายเนี่ยขอเคาะซะหน่อยเถอะโอ้โหแล้วลุมยิงกันไปอย่างนั้นนะที่ทีใหญ่ครับผมบอกโดน
เอาให้ล้มสักคนไหม อุ้ยเอาไอเปอร์เอ็กครับ
เรียบร้อยครับกลายเป็นกล่องไปฮะตอนนี้
สวย
ใหญ่โอ้ครับว่านี่คือการเคาะจริงหรือเปล่าวะ
สวยครับนักบุญครับผม เออตัดแต่ซีจีนั่นแหละ
เหมือนมา
โอ้ โดนเข้าไปนี่
อันนี้ส่วนตัวอันนี้ส่วนตัว
แม่ไม่มีโอกาสได้ขยับเขยื้อนไปไหนนะนะ
ชอบยิงแต่ซีจีเรา
ไม่ได้หายใจกันเลยฮะ
อันนี้ส่วนตัวส่วนตัวนิดนึงนิดนึง
ใช่แล้วฮะนักบุญนี้บอกเลยว่าออกมานี่เผชิญศึกหลายด้านมากเลยนะเนี่ย
เออเออเอาคิวครับเอาคิว คนนั้นคนนั้น
เอาละฮะด้านหน้าก็มีแต่ยังไงฮะ ซี จีจีเข้าทางไหนบอกเลยว่าโดนหมด
โอ้แล้วต้องเข้าวงนะ
ยังรอดอยู่ฮะหลายๆ
เออ
เออ
ต้องเข้าวงอะเข้ายังไงอะติดทีมติดทีมที่
ตีฮะสกลนครเป็นยังไงบ้างฮะสถานการณ์ตอนนี้
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าอยู่ตรงไหนแล้วนะ
ห้า ขวาก็เจ็ดกับสิบสองอะ
ตีที่สิบสองหรือเปล่าฮะ
เอาแล้วแล้วตอนนี้ผมวงเริ่มบีบเข้ามาแล้วด้วยนะพี่บอล
อ้าวแล้ววงบีบเอาเข้ายังไงวะเนี่ย
บอนิ่งฮะรันนิ่งสิครับรออะไรฮะเสียเลือดไปฟรีๆไม่ใช่เรื่องดีฮะ
เข้ายังไงวะเนี่ย
ใช่ฮะทางด้านของนักบุญนี้ก็ต้องรีบมูฟเหมือนกันนะ
โอ้โหแล้วตรงนี้เป็นอิลูมิเนตครับ
โอ้โหด้านหน้าเพียบเลยฮะ
โอ้โหบอกเลยเอ็กสถานการณ์ลำบากแล้วจะเข้ามายังไงล่ะฮะเนี่ยบูมเอ็กฮะ
เข้ายังไงวะเนี่ย
เอ็กมีฟอร์แต่ว่ายิงหัวตอนนี้รอเล็งหัวอยู่แล้ว เป้าแดงขึ้น
เห็นแล้วเห็นแล้วว่าตอนนี้ต้องเลือกแล้วฮะบูมเอ็กว่าจะออกมาเพื่อเสี่ยงที่จะเข้าวงหรือว่าจะยอมตายหมอกไปฮะ
โอ้อย่างนี้ไม่น่ารอดครับโอ้โหแล้วตรงนี้เราก็ไม่น่ารอดเหมือนกัน
โอ้โหแล้ว ซีจี จีครับผมวิ่งเข้ามาอย่างนี้แบ็คชีฟครับโดนโจนะยิงสเปซสาดไปก่อนนะ
มันเข้าวงไม่ได้ครับ อิลูมิเนตแกอยู่อย่างนี้ครับ
ขึ้นไม่ได้ยังไม่พอฮะแล้ว
โอ้โห
โอ้โหเอาแล
ดู ดีม้
ดีมบูวิ่งไม่ทันนะนี่
ว โอ้โหต้องต้องลุ้นให้
ว่าออฟซีนจัดมาแล้วฮะ
โอ้ด้วยตำแหน่งของอิลูมิเนตมันได้เปรียบมากกว่าฮะ
อ่าพี่เอ็กเราตายก่อน เพราะว่าผมคิดว่ายังไงก็ตายอยู่แล้วครับโอ้โหแล้วหมวยหันมายิงเราด้วย
เข้าวงนี่เป็นเรื่องยากมากๆนะตอนนี้
วิ่งไม่ออกฮะ
โอ้โหนั่นนะ
งานนี้รอ X ฮะบูม
โอ้แล้วพี่เอ็กแกดูแกปั๊มดิครับแกปั๊มยับยับเลยนะยาแกอ่ะ
X ของเราฮะ ไม่ขยับเลยครับยาทรัพยากรทุกอย่างกำลังเริ่มเสีย
โอ้อย่างนี้อาจจะออกก่อนพี่เอ็กหรือเปล่าเนี่ย
เริ่มเบิร์นเวลาไปเรื่อยๆฮะ
ใช่แล้วฮะแล้วบอกเลยว่ารอไม่ไหวแล้วตอนนี้ฮะแล้วไฮเปอร์เอ็กครับไปเก็บด้านของนักบุญไม้ทีเอสมาได้ฮะ
แล้วเรียบร้อยครับ โอ้โห
ไล่กันไปไล่กันมาตรงนี้สิบสามกับเจ็ดใกล้กันมากครับสิบสามกับเจ็ดฮะ
จุ่มวงนะครับเหลือคนเดียวนะ สำหรับแบ็คชิปครับ
เดี๋ยวก่อนนะแล้วหายไปแล้วหรือเปล่าตะกี้นักบุญ
แบ็คชิปเข้าทันเข้าทันเข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
น่าจะนักบุญด้วย
โอ้โหหายไป
เพราะ
ฮะ
แล้วฮะแต่ไฮโปก็ล่วงไปอีกเหมือนกันนะ
ลูฟี่แกไปแล้วครับน่าจะเข้าทันอย่างนี้น่าจะเข้าทัน
โอ
เริ่มไหล้เริ่มไหลฮะโอ้โหแต่ว่าที่นี้ฮะ มีแดดอยู่นะ
โอ้โหสาวสาว สาวสาว
ห้าคิวไม่เบาเลยฮะ
เหลือแบ็คชิปครับไม่เป็นไรเหลือแบ็คชิปเหลือแบ็คชิปครับ
ไม่ธรรมดา นี่แล้วทางด้านอีธานนะโดนสเปรย์ไปแต่ว่าโดนสวนมาจากด้านหลังนะไม่เช็คหลังให้ดีก่อนมันเป็นอย่างนี้
และอ้าว ลูฟี่ ข้างหลังมาครับ ข้างหลังมาครับ
แต่ที่มีอยู่ก็ไม่ช่วยครับเขาเน้น้เล็งแต่หัว
โอ ใช่แล้วตอนนี้เหลือแค่ลูฟี่คนเดียวนะสำหรับอิลูมิเนตนะ
ลูฟี่เหลือคนเดียวแบ็คชิปเหลือคนเดียวพี่เอ็กซ์อยู่เหลือคนเดียวครับ
แต่ว่าลุมอยู่ด้วยนะตรงนี้ถ้าเห็นจริงๆแล้วคิวเกมเมอร์เยอะมากๆอะ
คนเดียวสามตี้ครับสามทีมครับ
ใช่ครับผมเรียกว่ายึดพื้นที่ที่แบบแหมเป็นทำเลทองไว้เลยนะแต่ทางด้านของหมูดำมาโดดยิงเข้ามาอย่างนี้
อุ้ยขอโทษครับ แต่คนเดียวแบบทีมไหนอ่ะจะทำให้อันดับได้ดีครับมาดูกัน
อย่างทุกอย่าง วิ่งลุกวิ่งหลบฮะโบไซดอนเองก็พื้นที่ดีฮะเล่น
คนเดียวสามทีมเลยฮะ
อืม
ขอบวงตรงนี้อยู่ฮะ
แล้วมันหลายที่หลายทางเหลือเกินนะพี่บอล
ครับผม
เนี่ย
บีบบีบครั้นจริงๆนะแต่ว่าสกลนครนะเหมือนจะใส่อยู่ฮะกับตีด้านนอกฮะ
ซีจีต้องที่หนึ่งครับ
ใช่แล้วฮะทางด้านของหมวยนี่
เอามาปรางครับผม
แบบว่ามีคนมี เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ด้วยนะ
King of Gamer เล่นกับสกลนครอยู่ฮะด้านนอกนะวงที่บีบเข้ามาตรงนี้ฮะจะ
โอ้ย
โอ้โห
วงไม่ค่อยสวยนะครับสกลนครอ้าวอย่างนี้น่าจะ
ชนหรือจะหมอบต้องเลือกสักอย่างหนึ่งฮะ
ร้อยฮะแล้วปัดจัดล่วงไปมาปางล่วงไปแล้วก็ล่วงไปเหลือแค่หัวคนเดียวเท่านั้นแล้วพยายามจะวิ่งเข้ามาแต่ไม่รอดนะครับผมจบในอันดับที่แปดไปฮะสำหรับที่สกลนครนะผม
ไม่รอดครับ น่าจะไม่รอดครับสาวๆโอเคไม่เป็นไร สุดยอดครับ สุดยอดครับสุดยอดสุดยอด โอ้แล้วซีจีจบอันดับเจ็ดครับ
ไม่ทันนะว่าจะทำยังไงต่อแต่ว่าลูฟี่ฮะจัดมาก่อนร้อยนัดตรงนี้ฮะ
โอ้แล้วอิลูเมตจบอันดับหก
โอ้โห
เซียววีโอ้แล้วมุมจบอันดับห้า
ก็รับศึกหนักนะนี่ด้านข้างก็มีเนี่ยด้านหน้าก็มาตอนนี้หมูดำเอ็ม
เซียววีอ่ะ
เจ็ดสิบเก้า ลอยลงไปแล้วแล้วมันจะโดนหรือไม่ฮะ ไม่น่าจะโดนหรือเปล่าโอ้โห
เรียบร้อยครับ แล้วโอ้โหฟีดอมจบอันดับสี่
ด้วยกระสุนที่ตัวเองมีอยู่ตรงนี้ฮะเริ่มตายวงตายบอกไปเรื่อยๆที่ที่หนึ่งจะอยู่ในวงมากกว่าคือ
คือแบบแป๊บเดียวอ่ะตายปั๊บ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 
King of Gamer Club ฮะ
เออไม่ถึงห้าวิอ่ะตายสามตี้อ่ะ
ใช่แล้วนั่นเองฮะอยู่ในพื้นที่ที่ได้เปรียบ
แต่เราตายก่อนไงทุกคน
ที่สุดนะในสามทีมนี้นะ
ใช่ครับเจ็ดกับนี่ฮะ
เออแต่ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
แจสเปอร์ฮะ
โอ้โห
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรดีแล้วครับดีแล้ว
เจอกับทางด้านหมวยพอลโลสปายฮะ
จบอันดับเจ็ดครับจบอันดับเจ็ดแต่ก็ถือว่าได้คิวถือว่าได้คิว
แจสเปอร์ล็อกก่อนน็อกดาวน์หนึ่งคนนะเหนือเหมือนจะเหลือน้อยแล้วด้วยฮะแค่สามคนกับนิกกี้ที่เลือดค่อนข้างบางมากๆฮะ
เดี๋ยวผมนะถือว่าได้คิวฮะ
โอ้โหแล้วนี่คาราเมลยิงกดลงมาอย่างนี้แล้วลอตดิครับจะรอดไหมแล้วเก็บไปได้แต่ว่า
โอ้ย
เฮ้ยแจสเปอร์เหลือคนเดียว
โดนสวนอีกน็อกไปอะตอนนี้
หมวยครับเอาครับหมวยครับ
โอ้ ย
แลกกันรัวๆยังไม่จบครับตรงนี้นิกกี้ของแจสเปอร์ยังอยู่แต่ว่าหมวยพอลโลสปายก็เหลือสองตรงนี้พยายามเข้ามาชุบเพื่อนก่อนนะ
อยู่ดีๆก็มาครับเกมนี้ ชุบได้หรือเปล่าอีกทีมใครอ่ะ
แต่ตี้ฝั่งหนึ่งฮะหมายเลขหนึ่งของเราเริ่มเหงาแล้วเขายิงกันตรงไหนได้ยินเสียงยิง
King of Gamer เหรอ เค โอจี ว่าทีมหนึ่งอ่ะ ถ้าผมจะไม่ผิดนะ
เออคือแบบได้
มาฮะ
น่าจะเคโอจี
ได้แค่แจมเท่านั้นเองนะฮะ
ต่อแจมอยู่แต่ว่าเหมือนจะไม่ได้แจมนะ
โอ้แล้วเคโอจี จริงด้วยโอ้โ
อ้าว ไอ้บอล
มาแล้วมาแล้ว
ห
ล่วงไปครับผมเอ็มใจล่วงไปตอนนี้ยิงหัวคนเดียวเท่านั้นนะดีไม่เจ็ดนะผมบอกเลยว่าสถานการณ์ตอนนี้พลิกแล้วฮะโอ้โหแล้วเรียบร้อยหายไปฮะตอนนี้เหลือแค่แจสเปอร์
แล้วมุมแกสวยอย่างนี้แชมป์หรือเปล่าครับ น่าจะแชมป์ น่าจะแชมป์ครับน่าจะแชมป์ครับสี่คน
เค โอ จีเท่านั้นนะ
สี่คนครับ
วีวันตรงนี้นิกกี้ที่เจ็บอยู่หรือเปล่าวะหรือว่าเป็นเพื่อนพยายามช่วยกันพยายามไม่ได้ชุบแต่ที่นี้
มุมแกสวยครับมุมแกสวยมาก
เอ็มเจ็ดสิบเก้า
โอ้ไม่รอดไม่รอด
โอ้ยย้อยลงไปอย่างนั้นเรียบร้อยครับผมคิวได้
ย้อยย้อยย้อย
สุดยอด
ด้วยฮะโอ้โหหมูดำครับผม
นั่นคนนะ
โอเค
ว่าเครื่องคิดเลขนะแกวัดเลยเด้อ
แม่นเลย
โคตรแม่นเลยวัดระยะทุกอย่าง
เออ
ตรงระยะตรงนั้นพอดีฮะมีหนึ่งน็อกดาวน์อยู่แล้วด้วยตรงนั้นนะ
อ่ะ เราก็ยังคงอันดับ
ใช่
ไม่
ที่
ครับผม
แน่ใจว่าเป็นนิกกี้หรือเปล่าแต่ว่ากระสุนที่ลอยไปเนี่ย
หกเหมือนเดิมคุณผู้ชมครับ เรายังคงอันดับที่หกเหมือนเดิม
มันรู้สึกเลยว่ามันน่าจะโดน
คือเราเห็นแล้วคือกระสุนมันค่อยๆลอยไปแล้ว
หลังจากจบเกมนี้นะครับผมนะ ผมเสียดายอยู่อย่างหนึ่งเว้ยเมื่อกี้เห็นไหมจังหวะที่ตายวงกันนะตายวงน่าจะสามทีมนะตายคือตายสามทีมคือ CGG เราจบก่อน ใช่ไหมแล้วก็ตามมาด้วย Illuminate จบที่หลังจบจบอันดับสองใช่ไหมแล้วก็เป็นบูมครับบูมมีสปอร์ตนะคือไม่ถึงห้าถึงสิบวิอะประมาณเนี้ยคือออกไปสามทีมเว้ยเออจะเป็นทีมเราออกก่อนไง นะครับผมนะแล้วคะแนนอันดับเนี่ยโอ้โห เจ็ดอ๋อห่างกันประมาณแต้มสองแต้มก็ถือว่าได้อยู่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนึกว่าแต้มอันดับจะห่างกันเยอะกว่านี้แต่ก็นั่นแหละครับคุณผู้ชมผมคิดว่าน่าจะยังอันดับหกอยู่สำหรับ CGGG เกมหน้าเกมสุดท้าย ถ้าพลาดมีโอกาสตกรอบครับผมนะแต่ผมคิดว่าเข้ารอบชัวร์ๆเพราะอะไรรู้ไหมคุณผู้ชมครับเพราะว่าบูมอีสปอร์ตตอนนี้แต้มยังถือว่าห่างกับเราอยู่คุณผู้ชมครับ แต่ไม่ใช่ว่าเป็นไปไม่ได้นะแต่คือณตอนนี้ที่เราดูแต้มกันเนี่ยคือยังห่างอยู่ผมมั่นใจผมกล้าพูดเลยผมมั่นใจมากว่าน่าจะผ่านเข้ารอบได้สำหรับ CGGG ครับอาจจะจบที่อันดับที่หกแต่ก็ถือว่าเข้ารอบก็ถือว่าน่าจะ happy กันไปนะเกมสุดท้ายครับผมคุณผู้ชมครับตอนนี้นี่ครับอย่างที่ผมบอกไปว่า CGGG ยังคงอันดับที่หกครับบูมอีสปอร์ตตอนนี้หนึ่งร้อยหกสิบห้าแต้มยังมีโอกาสที่จะขึ้นมาแต่ถ้าเกิดว่าฟอร์มยังเป็นอย่างนี้มีโอกาสลอยลำนะผมนะเดลต้าเอ็กเนี่ยผมคิดว่าลอยลำน่าจะเข้าชัวร์แล้วสำหรับเดลต้าเอ็กนะแจสเปอร์อย่างเงี้ยตอนนี้คือลุ้น CGGG กับบูมหรือนักบุญเนี่ยจะแซงได้หรือเปล่าครับผมนะ อ่าถ้าเกิดว่าจะไปอันดับที่ห้าเนี่ยต้องห่างโหห่างเกือบ ยี่สิบเอ็ด นะครับผมนะห่างยี่สิบเอ็ดแต้ม ซึ่งน่าจะเยอะพอสมควรครับคุณผู้ชมครับถ้าจะขึ้นไปอันดับห้านะ CGGG ครับผมนะแล้วก็บูมอีสปอร์ตครับหนึ่งร้อยหกสิบห้าแต้มคุณผู้ชมครับหนึ่งหกห้านะก็ยังไงก็น่าจะได้ลุ้นกันต่อไปยาวๆไม่ยาวสิครับเกมสุดท้ายแล้วนี่ว่าคุณผู้ชม นะครับเกมสุดท้ายครับผม CGGG ครับผมนะนำบูมสปอร์ตอยู่ประมาณสิบเจ็ดแต้มอะไรก็เกิดขึ้นได้ถ้าบูมยิงสักห้าคนได้ที่หนึ่งแซงเลยนะ นะครับคุณผู้ชมครับยังไงนะได้ลุ้นกันจนรอบสุดท้ายจริงๆคุณผู้ชมครับก็ หนึ่งถึงหก นะครับรอยลำแล้ว Illuminate ลอยลำแล้ว Freedom ลอยลำแล้วครับ King of Gamer Club ลอยลำแล้วครับ Jasper เข้าชัวร์ครับ Delta X ผมคิดว่าเข้าชัวร์แล้วเหลือ CGGG Boom แล้วก็นักบุญแต่นักบุญเนี่ยผมว่าน่าจะไม่ได้ละนักบุญน่าจะไม่ถึงละน่าจะเข้าไม่ได้ครับผมนะตอนนี้คือบูมกับ CGGG ต้องแข่งกันเองแล้วครับผมนะมาดูกันว่าทีมไหนจะได้เข้าไปเล่นในรอบ final ก็คือรอบสุดท้ายไม่มีโอกาสแก้ตัวครับรอบนี้รอบสุดท้ายคุณผู้ชมครับ มาสู้ๆนะครับเกมเริ่มครับคุณผู้ชมสู้ๆครับดิโบ สู้ๆครับ